สบายดีท่านลูกค้าที่หักแพงทุกๆท,ท่านทานมกมณีการเกษตรภูมิใจเสนอเครื่องรีดน้ำอ้อยไซพัฒนาสินค้ามาตรฐานจากประเทศไทยทําจากสแตนเลสแทร้100อยเปอรเซนาะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหญ่เด้อสามารถใส่ได้2องทอนสามทอนได้เนาะ จะมีลอ่อเลื่อนย่ายสะดวกสบายมีห้องเค็บเครื่องให้เนาะใช้ไ,ได้นี่มอเตอร์ญี่ปุ่นทองแดงแท้800วัตต์เนาะแรงงานเงียบสามารถพับขึ้นพับลงได้เนาะบานพับน้สำหรับวางจอกวางถาดยังมีรุ่น เดียวแหงเลยเนาะไปเข่าเนาะจะโซสัญญาณไฟมีระบบเดินหนาถอยหลังตัวน,นี้คือเดินหนาทำงานเงียบนอกฐานลูกค้านะแกนแกนรีดเป็นสแตนเลสหนาใหญ่แข็งแรงทนทานรีดรอบเดียวแหงติด ตนี้ท้อยหลังทำความสะอาดง่ายเพียงแต่ถอดตัวนี้ออกมาเพียงแต่ถอดแผ่นแก้วตัวนี้ออกมาแล้วก็ใส่น้ำใส่แป้งปล่างได้เลย,เลยมีแผ่นก้องหายเนาะจะได้นำอ่อนทีสะอาดดื่มได้ทันที ดรอบเดียวแห่เนาะมีแผ่น้องไหนคือกันรใ็ไน้ำอ่อยที่สะอาดเลยอันน้ไม่ง่ายถอดแผ่นแวนออกแล้วก็ใส่น้ำลากสแปรงขัดเลยเลยสั่งจองเขงาไม่ได้เรือทางค่าสินค้าพร้อมจัดส่งแล้วสินค้ามาตรฐานจากประเทศไทยส่งฟรีเก็บเงินปลาทางกว่าประเทศลาวเนาะ ขอจบการรีวิวเกงเท่านี่สบายดี